พุทธศาสนาไม่ไม่ได้ปฏิเสธความสุขโดยตรงนะเพียงแต่ว่าปรับความเห็นหน่อย ปรับความเห็นให้ตรง ว่าก่อนที่จะ วิ่งหาความสุขเนี่ย เอาที่ใกล้ๆก่อนนะ ที่ทำดับทุกข์ ที่เป็นความจริงอยู่ข้างหน้าเนี่ยทำอะไรก็ตามจะทำบุญทำคุณทำประโยชน์ทำอะไรเพื่อดับทุกข์ จะทำบุญทำคุณทำอะไรเพื่อได้สุขเนี่ยมันจะเป้ามันจะเคลื่อน คือคนที่เขาตั้งเป้าว่าเพื่อได้สุขเนี่ย เขาก็จะทำบุญบ้างทำบาปบ้างทำอะไรต่ออะไรเพื่อให้ได้สุข เพื่อให้ได้มีเพื่อให้ได้เป็น เพื่ออาจจะว่าเพื่อไปฆ่าคนที่จะได้ขึ้นสวรรค์ได้นางฟ้าเจ็ดสิบสองอะไรเนี่ย มันมันมันมีข้อมีความสุขเป็นเครื่องล่อ มันก็จะทำให้เป้ามันเคลื่อนโดยมองไม่ออกถึงเหตุผลว่าจริงๆแล้วมันเพื่อความสุขเนี่ย ถ้าวิ่งหาโดยเหตุผลนี้เนี่ย มันจะทะลุไปเจอความทุกข์มากกว่า ทีนี้ถ้าทำประโยชน์ทำอะไรต่างๆนะเพื่อดับทุกข์เนี่ยมันจะเห็นมันจะเห็นเหตุผล ที่ใกล้มากที่ชัดเจนมาก มันจะทำให้เกิดปัญญา ว่าที่ทำอยู่เนี่ยเอ่อ เพื่อดับทุกข์ทำไมต้องไปทำความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นเพราะอย่างนี้มันไม่ใช่ดับทุกข์ละ มันจะไม่ค่อยหลงประเด็นไม่หลงประเด็นที่จะไปสร้างทุกข์คนที่ต้องการความสุขเนี่ยมันไปหลงประเด็นไปสร้างทุกข์แทนที่จะเป็นสุขมันกลายเป็นทุกข์ไปเลย ทีนี้ถ้าคนมุ่งดับทุกข์เนี่ยการทำอะไรอะไรเพื่อดับทุกข์ มันก็จะ ขณะที่ทำเนี่ยมันเห็นเห็นผลที่ใกล้ๆโอนถ้ามันเกิดทุกข์อย่าทำเลย ถ้าทำทำแล้วมันดับทุกข์เออเนี่ยถูกต้องถูกต้อง มันทำให้ทิศทางที่เป็นสัมมามันชัดเจน พอดับทุกข์ได้สนิทนะไม่ต้องเรียกร้องหาความสุขหรอก เหมือนดับความร้อนได้สนิทแล้วมันต้องไม่ต้องเรียกร้องหาความเย็นหรอก
อืม
มันมา มีมีโดยธรรม